สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอังคารที่ 26 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าสวซักฟอกรัฐบาลเศรษฐาบ่มีไกด์ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าการอภิปรายซักฟอกรัฐบาลของสวเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะเป็นข่าวที่มีความสำคัญน้อยกว่าข่าวการที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเดินทาง ไปยังที่ทำการพรรคเพื่อไทยในบ่ายวันที่ 26 มีนาคมนี้ โดยอ้างว่าเป็นการเปิดโอกาสให้สสพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เข้าพบแล้วก็จะจัดให้ทยอยเข้าพบกันเป็นกลุ่มๆนะครับ เสียงของผู้คนทั่วไปเนี่ยเขาเห็นว่าการกระทำของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยอาจจะเข้าข่ายละเมิดกฎหมายพรรคการเมือง ละเมิดตรงไหน ละเมิดตรงที่เป็นคนนอกแล้วเข้าไปครอบงำพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ในขณะที่นักการเมืองเพื่อไทยเนี่ยก็เห็นว่าการเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยของทักษิณเนี่ยไปในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคยเป็นผู้ก่อตั้งพรรคและลูกพรรคก็ให้ความเคารพนับถือ อันนี้เป็นเรื่องของทักษิณ ส่วนการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจทั่วไปของสวเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับโดยภาพรวมแล้วถ้าหากว่ารัฐบาลเปิดใจให้กว้างสักหน่อยหนึ่ง ข้อเสนอแนะและข้อท้วงติงต่างๆของผู้อภิปรายเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับรัฐบาล อย่างเช่นกรณีของเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นผู้ที่กล่าวเปิดประเด็นการอภิปราย เสรีเนี่ยนำร่องบอกว่าการยื่นขออภิปรายครั้งนี้มีการพูดถึงว่าเป็นการซักฟอกรัฐบาลเพื่อมุ่งหวังจะล้มล้างรัฐบาลและต้องการทำให้รัฐบาลเนี่ยเสียหาย ความคิดเหล่านี้เนี่ยเป็นความคิดที่ผิดนะครับ เลยทำให้ในทางการเมืองเองเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครกล้าหรือมีใครจะยื่นขอเปิดอภิปราย เพราะเกรงว่าจะไปกระทบกับพวกของตัวเองเกรงว่าจะไปกระทบกับคนที่มีอำนาจและทำให้การทำงานในลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยาก แม้กระทั่งในวุฒิสภาเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ากว่าจะมีสมาชิกลงชื่อครบ90คนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่รัฐบาลเองก็พยายามออกมาพูดว่าลงชื่อไม่ครบบ้าง ลงชื่อแล้วไม่มีใครจะอภิปรายบ้างกลายเป็นเหมือนกับยาหม้อดำที่ไม่อยากให้พูดถึง รัฐบาลเองเนี่ยกลับเอาเวลาไปใช้ทำอย่างอื่นที่สำคัญน้อยกว่า อย่างเช่นท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศไปหลายประเทศไปหลายครั้งนะครับในช่วงระยะเวลาที่ท่านเข้ามาบริหารประเทศเนี่ย แล้วท่านยังเอาเวลาไปเชียงใหม่ไปกินอาหารไปนั่งดื่มไวน์ทั้งที่ฝุ่นเนี่ยเต็มเมืองเชียงใหม่ไปหมด ท่านก็เอาเวลาไปใช้ในเรื่องเหล่านี้แหละครับจริงๆเนี่ยผมก็ยอมรับว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ แต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าท่านใช้เวลาอย่างนี้ ไม่ให้ความสำคัญกับการที่จะมารับฟังว่าประเทศในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง แต่ท่านกลับไปสูดฝุ่นควันที่เชียงใหม่ทำให้พรรคฝ่ายค้านต้องออกไปแสดงบทบาทชิงตัดหน้าท่านลงไปตรวจดูไฟไหม้ป่า ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ากว่าจะมีการอภิปรายได้หลังจากที่มีการยื่นญัตติในเดือนมกราคมไปแล้วเนี่ยต้องใช้เวลานานร่วม2เดือนเลยนะครับ วุฒิสภาต้องการเห็นรัฐบาลมีความมั่นคง มีเสถียรภาพสามารถบริหารประเทศเพื่อสร้างความผาสุกให้กับประชาชนได้อย่างมั่งคั่งและยั่งยืน แต่ปรากฏว่านี่ก็ผ่านมา6เดือนเข้าสู่เดือนที่7แล้วนะครับรัฐบาลยังไม่สามารถทำอะไรที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้อย่างที่เคยหาเสียงไว้เลยนะครับว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดี ขณะที่เรื่องการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตรัฐบาลก็ทำไม่ได้ เพราะติดปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเกี่ยวกับวินัยการเงินการคลัง ซึ่งก็มีหน่วยงานของรัฐและองค์กรต่างๆทักท้วงกันอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เงินที่รัฐบาลจะต้องไปกู้มาจำนวน 500,000 ล้านบาทเนี่ยนอกจากจะไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างที่ต้องการแล้วเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นการกระตุ้นความลำบากและก็ความยากจนให้กับประชาชนเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหาก ส่วนเรื่องการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ การแก้ไม่ใช่แก้ด้วยการที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยไปจัดอีเวนต์ตามห้างสรรพสินค้าซึ่งห้างจะได้ประโยชน์ แต่คนทั่วไปเนี่ยจะได้ประโยชน์หรือไม่ไม่รู้ครับไม่ทราบจริงๆ ถ้าเกิดจะทำจริงเนี่ยต้องเปิดตลาดชุมชนสิครับเปิดทุกตำบลให้ประชาชนเนี่ยมีที่ในการขายของแล้วก็เปิดทุกวันนะครับไม่ใช่เปิดแค่2วันแล้วบอกว่านี่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการกระตุ้นปากท้อง ต้องดูด้วยว่าจะทำยังไงให้มีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนและต่อเนื่องนี่คือการแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ไม่ใช่ท่านเนี่ยไปต่างประเทศแล้วก็ทำตัวเป็นเซลแมนจริงๆเซลแมนไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจนะครับแต่อย่างท่านนายกรัฐมนตรี ถ้าจะไปต้องไปแบบ CEO ครับถ้าต้องไปแบบผู้บริหารระดับสูงส่วนเซลแมนเนี่ยก็ต้องให้นายภูมิธรรมเวชยชัยเพราะว่าอยู่กระทรวงพาณิชย์มีทูตพาณิชย์อะไรเยอะแยะไปหมด อันนี้ผมคิดว่ากลับหัวกลับหางกันหมดเลยนะครับไปไปมาๆเนี่ยรัฐมนตรีหลายคนก็ออกมาเชียร์ท่านนายกยกใหญ่เลยบอกว่าเป็นเซลแมนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ก็เชียร์กันไปเถอะครับ แต่ผลที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์ในภาพลักษณ์ภาพรวมอย่างเต็มที่นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยไปดูถูกดูแคลนเซลแมนแต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านต้องทำตัวเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็น CEO สิครับ นี่แหละครับคือคำพูดของนายเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา ส่วนกรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ย นายเสรีได้มีการอภิปรายอย่างกว้างๆโดยกล่าวถึงการใช้กฎหมายว่าทำอย่างไรที่จะสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนให้ได้ เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลจะต้องสร้างมาตรฐานสร้างมาตรการของการที่จะให้ประชาชนเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเป็นธรรมด้วยกัน แต่ปรากฏว่าผลงานดีเด่นของรัฐบาลที่ทำอยู่เนี่ยมีความชัดเจนมีความโดดเด่นสามารถทำให้ประสบความสำเร็จด้วยความเคารพมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองนะครับ คือเรื่องช่วยคนทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษ ให้หน่วยงานกรมราชทัณฑ์มีการออกระเบียบมาหลายฉบับที่เอื้อต่อการที่จะช่วยคนไม่ต้องให้รับโทษแม้กระทั่งคำสั่งหรือว่าคำพิพากษาของศาลมาแล้วก็จริง แต่กรมราชทัณฑ์เองเนี่ยกลับกลายเป็นการออกกฎระเบียบเอื้อประโยชน์ต่อคนบางคนทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมากมาย อันนี้โดดเด่นครับเป็นผลงานของรัฐบาลจริงๆเป็นผลงานของนายกรัฐมนตรีจริงๆแต่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเสียหายนะครับผมก็ทักท้วงว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศ มันมีวิธีการตั้งหลายอย่างไม่ใช่แหละครับที่จะสามารถทำได้ไม่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์มีอยู่เยอะ แต่ไม่ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความรู้สึก แต่ทำเพราะแสดงอำนาจแสดงบทบาทแสดงความยิ่งใหญ่ว่ากลับมาประเทศแล้วเนี่ยไม่ต้องติดคุกเลยสักวันเดียว ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยครับผมพูดในหลักการผมไม่ได้พูดในตัวบุคคลนะครับแต่ด้วยความห่วงใยผมภาวนาขอให้นายกอยู่ครบ4ปีนะครับ ไม่ใช่จะเป็นข่าวว่าจะถูกเปลี่ยนทุกวี่ทุกวันถูกเลื่อยขาเก้าอี้อยู่ทุกวันเนี่ยแบบนี้ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ นายกรัฐมนตรีรู้หรือไม่ครับ ว่าประชาชนเนี่ยเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเพราะการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมและไม่ถูกต้อง อยากให้รัฐบาลเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืนครบวาระแต่ประเทศไทยมีปัญหาหาคนบริหารประเทศเนี่ยยากเหลือเกินหาคนที่มีประสิทธิภาพไม่ทุจริตคอร์รัปชันนี่ก็หายากเหลือเกิน ฝ่ายค้านก็เอาแต่จะล้มล้างการปกครอง เราก็ไม่รู้ว่าจะหาทางไหนแหละครับอยู่ที่รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยจะทำอย่างไรให้ดีที่สุดนะครับให้เป็นประโยชน์มากที่สุดกับประเทศชาติแล้วก็พี่น้องประชาชน ถ้าเกิดรัฐบาลตอบได้ก็เป็นผลงานของรัฐบาลไป แต่ถ้ารัฐบาลยังไม่ได้คิดอะไรเลยถ้ายังไม่ได้ทำถ้าฟังวุฒิสภาและนำไปทำก็จะเป็นอานิสงส์ของรัฐบาลแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนนะครับ นี่แหละครับคุณรุ่งเรืองบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่บางส่วน ในการเปิดอภิปรายซักฟอกรัฐบาลของสมาชิกวุฒิสภาเท่านั้นแหละครับแต่ ตรงเป้าและก็ตรงประเด็นชัดเจนเหลือเกินครับ